สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางนิษณา เหมกุล ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการทั่วไปจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาตรีสาขาวิชาการบัญชี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประสบการณ์ด้านการทำงาน ก่อนเกษียณอายุราชการ ทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดำรงตำแหน่งเป็นเวลา 9 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2555 จนถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2564 ด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านการทำงานมากกว่า 35 ปี จึงมีความตั้งใจที่จะมาเป็นกรรมการดำเนินการ สอมอ เขตสรรหาที่ 1 โดยมุ่งมั่นที่จะพัฒนา สอมอ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์แก่สมาชิก ขอทุกท่านได้โปรดให้โอกาสและรับไว้พิจารณา ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีค่ะ